สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมาเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้เขามาตั้งแต่เมื่อวานเขาเข้าห้องฉุกเฉิน กำลังหลับอยู่ค่ะ มองแม่อยู่ยูเลียแม่สวดมนต์ให้ไหมลูก แม่สวดมนต์ให้ไหมคะคุณเก่ง นอนเงียบเลย เขาเข้าห้องฉุกเฉินเมื่อวานเนี่ยค่ะ ขอพรจากเพื่อนๆให้ลูกด้วยค่ะ ลูกสาวจะได้หายเขาเกิดมาเป็นอย่างนี้ คือนานแล้วค่ะดราม่ามากเลย ลูกสาวแม่จับมือหน่อยสิ เขากำลังหลับอยู่ แม่จับมือหน่อยนะคะคนเก่งนะ คือเขายังไม่หลับดีจ้ะเพื่อนๆเขาก็ลืมตามองแม่อยู่จ้ะ ลูกสาวแม่เนี่ยรอยเข็ม ฉีดยา แม่จับอย่างนี้นะ สวดมนต์ไปด้วยกันนะคะคุณเก่งนะ สวดมนต์ไปด้วยกันแม่สวดมนต์ให้นะ แม่เดินมาแม่ก็สวดมนต์ให้ ขอให้หนูจงหายวันหายคืน ขอให้หนูจงพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากทุกเวทนาทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คนเก่งของแม่หายวันหายคืนลูก แม่สวดมนต์ให้ลูก นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชไม่สบายตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เดินมาก็สวดมนต์ให้เขา มาแล้วเขาก็มองแม่อยู่ค่ะ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าเขาพูดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวแม่สวดมนต์ให้ลูกนะ ขอให้จูลี่จงสวดมนต์ พร้อมกันกับแม่นะคะคุณเก่งนะ Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ขอบุญบารมีของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบุญบารมีของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ที่มีบุญ และบารมีใดที่ข้าพเจ้าผู้เป็นแม่ได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติ ขอบุญบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นบุญใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ และเป็นบุญจัดสรร ธรรมะจัดสรรมาส่งผลดลบันดาลให้ลูกสาวของข้าพเจ้าที่นอนอยู่บนเตียงนี้ โรงพยาบาลนี้ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ จงสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เขาจงมีจิตเป็นพุทธะ และสุขกายสุขใจทุกขณะจิตทุกลมหายใจเข้าออกตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ จนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานเทอญ สายอาหารเขาได้ทางนี้ค่ะ อันนี้ที่ท้องเขา เขาผ่าตัดท้อง